แพทณปภา ปล่อยโฮกลางรายการพูดถึงเบนซ์เรซซิ่ง ด้านปุ้ยถึงขั้นยกมือไหว้ เมื่อวานนี้เบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา แพทณปภาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าเบนซ์เรซซิ่งน้องเรซซิ่งหลังได้รับการปล่อยตัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นภาพนี้ทำเอาหลายคนเห็นแล้วถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนคงสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่อจากนี้ของแพทณปภาและเบนซ์เรซซิ่งซึ่งจากที่หลายคนรู้ว่าขณะนี้แพทณปภากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ซึ่งก็มีชาวเน็ตทั้งสองฝ่ายที่อยู่ทั้งสองทีมทั้งของเบนซ์เรซซิ่งและพีชานนท์แฟนใหม่ของแพทณปภาล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแพทณปภาได้อ่านข่าวเกี่ยวกับเบนซ์เรซซิ่งซึ่งแพทณปภากล่าวถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวเองและเบนซ์เรซซิ่งซึ่งแพทณปภากล่าวว่าอย่าเพิ่งหาคำตอบแพทยังไม่พร้อมตอบมันยังไม่ใช่เวลาคือทั้งแพทพี่เบนซ์ยังไม่พร้อมพร้อมกับร้องไห้สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือลูกชายก่อนที่ทางด้านปุ้ยพิมลวรรณยกมือไหว้ขอร้องกลางรายการอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้กับแพทณปภาและทางด้านแพทณปภาได้กล่าวเสริมว่าหากใครที่ติดตามแพทกับพี่เบนซ์จะรู้ว่าจริงๆเราแยกย้ายกันไปนานแล้วแต่หลายๆคนอาจจะลืมไปแต่เราก็เข้าใจว่าพออยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกอาจจะน่ารักเขาเลยจิ้นแพทรู้ว่าทุกคนอยากให้เรากลับมาใช้ชีวิต3คนพ่อแม่ลูกแต่ความสุขของเรามันไม่เหมือนกันพี่เบนซ์เพิ่งได้ออกมามันยังไม่ถึงเวลา